สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับนัดฟุตบอลมหาสนุกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลตัว VIP กันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานผมให้ไปทั้งหมด 13 คู่นะครับ ตัว VIP ก็จะเป็น ฟุตบอล ออสเตรเลียลีกหญิงนะครับบริสเบนก็ยิงครึ่งแรกไปนะครับ ก็ win ไปนะครับเมื่อวานตัว VIP ส่วนตัวแถมอีก 12 คู่นะครับ ก็มี win ครึ่งแรกไปทั้งหมด 9 คู่นะครับ ก็มีฟรีไปคู่เดียว เมื่อวานสำหรับสมาชิกที่ตามดูใน YouTube นะครับ ก็ ทำ กำไรกันเยอะเลยทีเดียวเนาะส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ ตัว VIP ของผมนะครับ ผมมองไปที่ฟุตบอลเม็กซิโก U20 นะครับ เตะเวลา 4 ทุ่มนะครับ ระหว่างไอ้คลับลีออน U20 กับเนกาชา U20 นะครับ ฟุตบอลคู่นี้ ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับ จ่ายน้ำอยู่ที่ 1.85 นะครับ แล้วก็จ่ายบอลรองอยู่ที่ 1.95 ราคายังณตอนนี้ราคายังนิ่งอยู่นะครับ ส่วนราคาพูนะครับ ราคาพูเปิดมาจ่ายเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 1.80 นะครับ แล้วก็จ่ายเสมออยู่ที่ 3.50 แล้วก็จ่าย ทีมเยือนชนะอยู่ที่ 3.60 นะครับ ราคาพูก็ยังนิ่งอยู่นะครับณเวลานี้ ส่วนสูงเต็มเวลานะครับ ฟุตบอลคู่นี้เปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ จ่ายน้ำสูงอยู่ที่ 1.82 นะครับ แล้วก็จ่ายต่ำอยู่ที่ 1.97 ราคาสูงก็ยังนิ่งอยู่เหมือนกันนะครับณเวลานี้ ส่วน Head to Head นะครับ ฟุตบอลคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ก็ยิงรวมกันทั้งหมด 39 ประตูสถิติ ดีมากๆนะครับ เฉลี่ยนัดหนึ่งก็เกือบ 4 ประตูครับ ส่วนเจ้าบ้านชนะไป 4 ครั้งนะครับ ยิงได้ 10 ประตู แล้วก็เสียไป 3 ประตูนะครับ ก็เฉลี่ยนัดหนึ่งประมาณ 2 ลูกกว่าๆนะครับ แล้วก็เสมอ ไป 2 ครั้งนะครับ ยิงรวมกันได้ 8 ประตู ก็เฉลี่ยนะนัดหนึ่งก็ 4 ประตู ส่วนทีมเยือนนะครับ ทีมเยือนชนะไป 4 ครั้งเหมือนกันนะครับ ยิงได้ 14 ประตูแล้วก็เสีย 5 ประตูนะครับ ยิงได้เยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> ส่วนฟุตบอลคู่นี้นะครับ มีประตูครึ่งแรกไปทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ จาก 10 ครั้งก็ยิงรวมกัน 7 ประตูนะครับ เฉลี่ยก็นัดละประตูนะครับ จบครึ่งแรกเสมอกันไป เสมอ 0-0 ไป 4 ครั้งนะครับ แต่ก็มีประตูเต็มเวลาไปทั้ง 10 ครั้งเลยนะครับ ส่วนผลงาน 4 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านมีเสมอไป 1 นัดนะครับ แล้วก็แพ้ไป 1 นัด แล้วก็ชนะไป 2 นะครับ มีประตูครึ่งแรกไป 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มีประตูเต็มเวลาไปทั้ง 4 ครั้งนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ผลงาน 4 นัดหลังสุดนะครับ ก็ ชนะไป 2 แพ้ไป 2 นะครับ มีประตูครึ่งแรกไป 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีประตูเต็มเวลาไปทั้ง 4 ครั้งนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ผม ทัศนะผมนะครับ ผมมองว่า เจ้าบ้านอยู่อันดับ 11 แต่ต่อ ทีมเยือนอันดับ 1 นะครับ ซึ่งดูจากสถิติและราคาพูที่เปิดมา ผมมองว่าฟุตบอลคู่นี้มี 1 ประตูจากเจ้าบ้านนะครับ แต่โดยรวมผมว่าจบ 90 นาที ผมว่าน่าจะมีประตูทั้ง 2 ฝั่งนะครับ ดูจากสถิติที่เจอกันมาก็ยิงได้ทั้ง 2 ทีม ไป 8 นัดนะครับ มีแค่ 2 นัดที่ ยิงไม่ได้คนละครั้งนะครับ มีเจ้าบ้านยิงไม่ได้ 1 ครั้ง แล้วก็ทีมเยือน ยิงไปไม่ได้ 1 ครั้งนะครับ แต่ผมว่านัดนี้ มีประตูทั้งสองฝั่ง โอกาสสูงมากนะครับ สูงเต็มเวลาเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งครบ3นะครับ ผมว่า รอลุ้นเม็ดที่ 3 ได้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ ส่วนประตู มีประตูครึ่งแรกผมว่าลุ้นนะครับลุ้นประตูที่ 2 กันนะครับ บอล เด็กแบบนี้กลัวมันจะยิงเร็วอย่างเดียวนะครับ ก็ ดักอย่าลืมดักราคา 1 ลูกไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวแถมวันนี้นะครับ ตัวแถมวันนี้ผมมีมาให้ทั้งหมด รวมตัว VIP ก็เป็น 6 คู่นะครับ ก็วันนี้วันจันทร์ ก็ลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับ วันนี้ <laughs> วันจันทร์ ส่วน คู่แรกนะครับผมเตะเวลา สองทุ่มสิบห้า นะครับ เป็นฟุตบอล ทีมชาตินะครับ เป็น ระหว่างอิรักกับกาตาร์นะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายด้วย บอล อังกฤษลีกวันนะครับ ตี 3ก็วันนี้ก็ขอให้สมาชิกที่ตามผมอยู่ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกนะครับ เพื่อรับแนวทางดีๆ หรือว่าอยากมีเว็บไซต์ดีๆไว้ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ